สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระอังคาร ซึ่งดาวพระอังคารนั้นก็ถือว่าเป็นเทพแห่งสงคราม เป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้นะคะ เป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับความขยันขันแข็ง การทะนงตัวนะคะ ดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษ และเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิก การโคจรโยกย้ายของดาวพระอังคารในครั้งนี้นะคะ ส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีค่ะเป็นแรงสั่นสะเทือนที่มีบทบาทอย่างมาก เพราะเป็นการโคจรวิปริตโคจรถอยหลัง ถอยหลังถึงขั้นว่าออกจากราศีกรกฎมาอยู่ที่ราศีมิถุน ถอยหลังไปหนึ่งราศีแบบนั้นเลยนะคะ ช่วงระยะเวลาที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรวิปริตเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ว่าแรงสั่นสะเทือนหรืออิทธิพลจากการที่ดาวพระอังคารโคจรวิปริตในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน มาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน มาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมคะดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณ ในจังหวะที่ดาวกัมมะโคจรวิปริตโคจรถอยหลังแบบนี้คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานให้มากเลยนะสำหรับชาวกุมนะคะ งานจะมีเกณฑ์ดีเลย์ล่าช้านะคะภารกิจส่วนตัวเรื่องการเรียนการศึกษาการทำงาน หรือแม้แต่กิจกรรมอะไรก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่ หรือคุณได้รับมอบหมายให้ทำมันมีเกณฑ์ที่จะเจอกับความล่าช้าดีเลย์นะคะหรือไม่เป็นไปดั่งใจคิดนะคะหรือไม่เช่นนั้นน่ะอาจจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงตารางงานหรือเกิดความผันผวนเกี่ยวกับเรื่องของการงานเอาแน่เอานอนไม่ได้มีสิ่งกระทันหันมีสิ่งเร่งด่วนเข้ามานะคะหรือได้รับคำสั่งอะไรที่มันแบบปุบปับฉับพลันน่ะ ได้รับคำสั่งเร่งด่วนหรือถูกระงับอะไรเร่งด่วนเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีกุมดังนั้นต้องใจเย็นๆนะคะถ้ามีปัญหาอะไรที่มันเร่งด่วนแบบนี้คุณหยุดคิดก่อนนะคะให้คิดให้ไตร่ตรองก่อนอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอย่าเพิ่งรีบให้คำตอบและอย่าเพิ่งมองว่าทุกปัญหามันไม่มีทางแก้ทางออกมันมีทางแก้ค่ะมันมีทางออกเสมอแต่ต้องใจเย็นๆเท่านั้นเองในช่วงที่ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะโคจรวิปริตมาอยู่ในเรือนปุตตะให้ระมัดระวังการทะเลาะกับเพื่อนการมีปัญหากับคนรอบข้างโดยเฉพาะคนที่อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันหรือญาติพี่น้องก็ได้นะหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานก็ได้นะคะที่อาจจะมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งมีความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันมีเกณฑ์ประทะอารมณ์ใส่กันแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นกันสำหรับชาวลัคนาราศีกุมดังนั้นคุณต้องรอบคอบในเรื่องของการพูดการเจรจาด้วยนะคะเพราะช่วงนี้อารมณ์แรงๆมันเข้ามารับปากอะไรกับใครพูดจาอะไรกับใคร เขาอาจจะมาทวงคำพูดกับคุณนะหรือบางทีเนี่ย คุณพูดอะไรไปกับใครแล้วเนี่ยแล้วเขามองว่าคุณทำไม่ได้คุณอาจจะถูกเอ่อ discredit ได้นะคะดังนั้นเรื่องของการพูดการสื่อสารการเจรจาเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากถ้าคุณไม่มั่นใจอะไรก็อย่าพยายามรับปาก คุณเผื่อคุณคุณไม่ควรที่จะไปไปให้คำมั่นสัญญากับใครอะในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจนะแต่ถ้ามั่นใจชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คำมั่นสัญญาได้รับปากได้อันนี้เราไม่ว่ากันนะคะชาวลัคนาราศีกุมคะในช่วงนี้สิ่งที่โดดเด่นต่อตัวคุณคือเรื่องของไอเดียนะไอเดียความคิดนะคะหรือแม้แต่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยค่อนข้างเด่นเพราะว่าดาวโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะซึ่งเป็นเรือนของไอเดียมันจะส่งผลทำให้คุณมีความคิดแปลกใหม่ไม่ซ้ำเดิมไม่ไม่จำเจนะคะแล้วก็มีไอเดียสร้างสรรค์นะคะมีเรื่องของเอ่อความคิดหรือการกระทำที่มันแตกต่างไปจากเดิมอะรวมไปถึงการเจอลู่ทางหนทางแปลกใหม่ด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมดังนั้นช่วงนี้ใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ใครที่ต้องใช้ไอเดียใช้การริเริ่มสร้างสรรค์ในการทำงานการต่อยอดนะคะจะทำได้ดีคุณจะมีไฟมีพลังในเรื่องของไอเดียนะคะค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวสำหรับชาวกุมนะคะแต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังดาวพระอังคารโคจรวิปริตมาดาวพระดาวพระอังคารโคจรถอยหลังมา ต้องรอบคอบนะคะการคุยกันกับลูกน้องบริวารหรือปฏิสัมพันธ์กับคนที่อายุน้อยกว่าคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณอาจจะไม่ค่อยดีนะอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งมีเกณฑ์หงุดหงิดกับคนอายุน้อยกว่ามีเกณฑ์หงุดหงิดกับคนที่อยู่ภายใต้การปกครองนะลูกน้องบริวารทำงานไม่ได้ดั่งใจลูกหลานของคุณถกเถียงหัวดื้อหัวรั้นไม่เชื่อฟังเป็นจังหวะที่เขามีความคิดความเห็นของตัวเองสูงเชื่อมั่นในตัวเองสูงจนเขาไม่ค่อยรับฟังคุณมันเกิดขึ้นได้ นะคะนี่คือช่วงที่ดาวพระอังคารโคจรวิปริตผิดเพี้ยน ปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นอาจจะได้กลับมาเกิดขึ้นซ้ำนะคะอันนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังเอาไว้ด้วยชาวลัคนาราศีกุมคะดาวพระอังคารเป็นดาวกัมมะดาวกัมมะโคจรวิปริตอยู่ในเรือนปุตตะ อันเนี้ยมุมเนี้ยสมัยมองว่าถ้าคุณมีงานเก่า คุณมีโปรเจกต์เก่าหรือว่าไอเดียเก่าแผนเก่าที่คุณเคยอยากจะริเริ่มคุณหรือว่าคุณได้ริเริ่มอะไรมาบางอย่างแล้วก็ตามอ่ะแต่คุณไม่ได้สานต่อคุณหยุดมันอยู่แค่นั้นคุณพักคุณชะลอมันอยู่แค่นั้นแล้วคุณก็ไปจัดการเรื่องอื่น คุณสามารถเอางานเก่าๆ โปรเจกต์เก่า ไอเดียเก่า ความคิดเห็นเก่า หรือแผนเก่าที่คุณเคยวางไว้ เอากลับมาปัดฝุ่น แล้ว recheck ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ หรือเอาโปรเจกต์เก่ามาสานต่ออีกรอบหนึ่งในช่วงนี้มันมีมุมที่ดีนะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภได้ผลเกิดความสำเร็จ หรือได้รับการสนับสนุนผลักดันที่ดี เหมือนคุณมีไฟในเรื่องเก่าๆ งานเก่านะคะ เพราะฉะนั้นเอาเรื่องเก่ามาทำใหม่ได้เลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมแต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบนะคะ ก็คือเรื่องของการติดต่อการเจรจาการสื่อสารการประสานงาน มันอาจจะไม่ลงตัวไม่ลงรอย บางทีสื่อสารอะไรไปแล้ว ผู้ฟังหรือผู้รับสารเขาไม่ได้ตีความหมายไปในทิศทางเดียวกันกับคุณน่ะ ก็ทำให้เข้าใจกันไปคนละทิศคนละทางแล้วเกิดเรื่องเกิดราวตามมานะคะ สิ่งต่อมาก็ให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีคนเข้ามาหาผลประโยชน์ หรือเข้ามาคุยกับคุณเข้ามาเจรจากับคุณเพียงแค่หวังอะไรบางอย่าง โดยที่เขาไม่ได้จริงใจกับคุณน่ะ ให้ระมัดระวังการถูกหลอก ถูกโกง การคดโกง มิจฉาชีพ ให้ระมัดระวังการเจอคนที่ไม่จริงจัง ไม่จริงใจนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณถูกหลอกใช้ หรือเป็นระยะที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้น อาจจะอ่อนประสบการณ์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วทำให้คนอื่นเอาเปรียบคุณ โดยที่เขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่นะคะ ก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะ การที่ดาวพระอังคารโคจรวิปริตเนี่ยมันส่งผลส่งผลกระทบต่อตัวคุณในหลายๆด้าน ส่งแรงกระเพื่อมต่อแต่ละลัคนาราศีในหลายๆด้าน และสิ่งที่สำคัญลำดับต่อมาคือบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกหมดไฟ หมด passion เป็นระยะระยะนะคะ ไม่อยากจะทำอะไร มีอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง นะคะ อารมณ์แปรปรวนนะคะบางทีเบื่อรูปแบบการทำงานเก่าๆ เบื่อกับการใช้ชีวิตแบบเดิมๆ อยากออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้มันจะมีอารมณ์เหล่านี้มาประดังประเดหรือวนเวียนเข้ามาในความรู้สึก ก็ต้องพยายามกระตุ้นอารมณ์ของตัวเองค่ะ พยายามทำสิ่งแปลกใหม่ พยายามพยายามรู้ตัวตัวเองอยู่เสมอว่าว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไร และชีวิตเรากำลังมุ่งหน้าไปในทางไหน ยึดเป้าหมายที่วางไว้ให้ดี ถ้าบางคนไม่มีเป้าหมายก็เตรียมวางแผนในเรื่องของเป้าหมายไว้เลยนะคะ เราจะได้มีอะไรยึดมีอะไรเกาะ ถ้าเราดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีเป้าหมายมันจะมันจะทำให้เรามีความรู้สึกเหล่านี้ได้ง่ายมากๆ คือความรู้สึกของการหมดไฟหมดพลังนั่นเองนะคะ เพราะดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวของการกระตือรือร้นไง เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ เป็นดาวนักรบ แล้วพอโคจรวิปริตโคจรถอยหลังแบบนี้เราไม่มีแรงจะทำอะไรแล้วอะเราไม่อยากสู้เราเหนื่อยเราอยากพัก เราไม่อยากจะดิ้นรนอะไรแล้ว อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อารมณ์เนี้ยมันถ้าเกิดขึ้นกับคนที่เจอปัญหามันก็ยังพอพักได้นะ แต่ถ้าเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ได้เจอปัญหามันจะทำให้เราหมดไฟโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม ชาวกุมท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่น เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ